ขึ้นไปทางโน้นได้เลยพี่ <laughs> เดินอ้อมลงทางนี้ใช่ไหม ทางน่าจะชันนะด้านโน้น มืด น่าจะเปิดไฟเนาะ นะครับวันนี้เราก็เลย ชม ได้ชมความสวยงาม ของถ้ำเอราวัณเป็นบางช่วงนะครับผมเนาะ ก็ คือ ถ้ำ ค่อนข้างที่จะมืดนะครับผม มืดมากด้วย นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหินย้อยเออหินงอก ไม่ใช่หินย้อยนะหินงอก นะครับนี่ โอ้ อันนี้ด้าน ด้านบนผนังถ้ำอันนี้ก็จะเป็น อ่ะ หมดถ้ำ ไหว้พระ ก็ยังมีคนตามมา อ้าว ทางนี้มีบันได <laughs> ทางทางทางนี้มีบันไดลง อ๋อ นี่ไง เดินทะลุไป ด้านนี้มีบันไดลง อ๋อ มันก็ มีทะลุไหมครับฝั่งโน้น อ๋ออ้อมอ้อมทะลุลงไปโน่นใช่ไหม อ๋อ อ๋อที่สูงสุดแล้วไม่ไม่มีทะลุใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันก็ทางกลับแล้วเนี่ย อ๋อ สูงที่สุดแล้วใช่ไหมครับที่พี่เดินขึ้นไปนะครับ เด็กขึ้นไม่ได้ เออเราเดิน เราเดินขึ้นทางนี้ เราเดินขึ้นทางนี้จะง่ายกว่าแล้วเดินกลับมาเนาะ <laughs> เพราะวันนี้เพิ่งจะเห็นเงาไม้หินเดินวนกลับมาทางเดิมเลย
แต่ทางนี้เนี่ยขึ้นง่ายกว่าครับ
เออทางนี้จะขึ้นง่ายแล้วก็ลงไปโน่นแล้วค่อยขึ้นมานี่ใช่ไหม อ๋อ ต้อง มาถึงมาถึงไอ้ เงาเงาไม้หินนี่ก็ต้อง ไปแล้ว ต้องเดินต้องเดินมาทางเงาไม้หินนะ เราเดินขึ้นนี่แล้วก็ลงไปนู่นนะครับผม นี่เขาเดินกลับมาฝั่งนี้แล้วนะพี่ เด็กๆเดินกลับมาฝั่งนี้แล้วนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับผมไป ขึ้นกลับขึ้นเฮา โอ้ โอ้จะออกปากถ้ำแล้วพี่น้อง โอ้นี่ก็จุดชมวิว ตรงนี้เหรอ ถ้ำตันนะไม่ใช่ถ้ำทะลุ ถ้ำตันไม่ใช่ถ้ำทะลุ โอ้ ไอ้ ก็ พาเขามาเบิ่งถ้ำมาละพามุดถ้ำมาละ เอฟ ซี เราก็ ไปเดินทางต่อนะครับผมเดินเดินทางลงไป นะครับผม ไหว้พระ ไหว้พระก่อนก่อนกลับ ถ้าเปิดไฟในถ้ำนี่จะสวยมากนะครับผม เอฟ ซี นะครับถ้าเปิดไฟถ้ำจะสวยมาก คือวันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับผมน่าจะเป็น ที่สภาพอากาศนะครับผม อาจจะโดน ไฟอาจจะรั่วอาจจะช็อตได้นะครับผม ก็เลยไม่ได้เปิดไฟนะครับ พอดีฝนตกนะครับผม ในถ้ำก็จะชื้นๆสักนิดนึง นะ ยางไม่ทำนะเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ หน้าดำไม่ค่อย นะ อ่ะทุกคนนะถือว่าได้เที่ยวด้วยกัน แล้วก็สิยางลงแล้วได้ไหม ฝนสิตกบ่ ตอนนี้ไม่ใส่แว่นไม่ใส่หมวกแล้ว มืดนะ ไป เดิน ในถ้ำนะครับที่ลงไปเมื่อกี้ มืดๆดียังมีคนลงไปด้วย ถ้าลงคือ ไปถึงเงาไม้หินแล้ว ไม่กล้าเดินลง นี้ที่มีคนเดินลงไป เพราะว่ามันมืดมาก แต่อยากเราอยากมาดู สักครั้งเราจะวนกลับมา เผื่อที่เขาจะเปิดไฟให้ดูนะ หน้าหนาวน่าจะเปิดนะ โอเค ครับ ก็ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กัน เดี๋ยว เจอกันอยู่ข้างล่าง เจอกันอยู่ข้างล่างนะ โอเค ส่ำนี้ล่ะจุ๊บๆ พี่น้อง พี่น้อง เคยเห็น สองโอ้ยน้ำกระเด็น เคยเห็นสองร้อยขั้นสุดท้ายเราเคย เป็นวิน โอ้สั้นทีลี สั้นทิ้งดิ่ง ค่อยคานลงได้บ่ฮึ สองร้อยขั้นสุดท้าย เราต้องจับราวบันไดนะครับเพราะว่าฝนตกแล้ว ค่อนข้างที่จะลื่นนะ เอฟ ซี ต้องจับราวบันไดไว้ จับราวจับราว เดี๋ยวเราลงไปทำบุญข้างล่างนะครับผมเนาะ ข้างบนนี้ไม่มีตู้บริจาค หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราลงมาทำบุญ ด้านล่างกันนะครับผมเนาะ โอ้ย <coughs> ก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้านะครับผม นะวันนี้ไม่แน่ใจนะครับเฉพาะวันนี้หรือเปล่าที่ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้านะครับผมเนาะแต่ทุกวันน่าจะมีวันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจคือฝนตกนะครับผมเนาะ เราก็เลย ไม่ได้เห็นความงามของถ้ำเนาะเอาไว้โอกาสใหม่แต่ก็ไม่เห็นเป็นบางจุดนะครับที่แสงสว่างถึง ครับผม ผมก็ พิชิต พิชิตถ้ำเอราวัณเป็นผลสำเร็จนะครับ เอฟ ซี นะโอเค ไป ทำบุญกัน ครับผม เดี๋ยวเดินทางต่อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สิไปทางใดก็ ค่อยว่ากัน ครับสวัสดีครับ